จักรยานไปแห่งไหนได้ตามใจในโลกกว้าง ปั่นไปได้ทุกทางขาสองข้างพาเราไป ไม่ต่างจากชีวิตที่เราเลือกทางเดินไป ด้วยพลังและหัวใจเราจะไปได้ทุกหนแห่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามเราอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะติดตามผ่านช่องทางไหนก็ตาม แต่ว่าหลักๆของเราก็คือที่นี่ครับ 101 101 News and Talk FM นะครับ เพิ่มมุมคิดพลิกทุกมุมข่าว
ครับ
นะครับวันนี้เป็นครั้งแรกของรายการนี้
ชื่อรายการว่าอะไรครับคุณโจ
รายการก็คือ Bike in the City 101
นี่พูดปุ๊บชื่อมาหลายคนอาจจะ คุ้นหู เอ้ยนี่มันรายการดังเมื่อปีที่ก่อนเราเคยได้ยิน ถูกต้องแล้วครับ นี่โจ้กั้งคนเดิมครับ เพียงแต่ว่า เรา เว้นระยะ ในช่วงหนึ่งไป
ครับ
ในการที่เราคิดว่า เอ๊ะ เราจะปรับรูปแบบยังไงให้มันมีความหลากหลายมีความกว้างขึ้น
ครับ
วันนี้คุณโจ้ก็ได้รับ การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี
สนับสนุน <laughs>
ให้ ยกผังรายการใหม่มาให้นะครับ Bike in the City 101 นี่เท่มากเลยผมชอบ
พี่ชอบชื่อมากเลยนะ
ชื่อมาก มันเหมือนพวกไอ้นี่ไง พวกแบบหนังสือคู่มือนะฮะแบบ
อ่าฮะ ชีววิทยา101
อะไรอย่างนั้น
อะไรนะการอยู่ยังไงให้รวย101อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้น Bike in the City 101 คือเราจะใช้จักรยานในเมืองเพื่อชีวิตในเมืองกันยังไงดี
ครับเอาว่าเราสองคนนะครับผมโจ้แล้วก็พี่กั้งจะเอาเรื่องราวดีๆที่ น่าสนใจที่ทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตได้เป็นเรื่องราวที่เรา
ครับ
พาจักรยานเขาเรียกอะไรจักรยานพาเราไปเจอเรื่องดีๆต่างๆครับ
พาเราไปต้องใช้ จักรยานพาเราไปคำนี้ถูกเลยครับ ไม่ใช่เราพาจักรยานไป
ใช่ใช่ใช่บางทีเราก็พาบางทีเราก็พาเขาไปนะ
จักรยานพาเราไป
บางทีเราขี่ไม่ไหวเราก็ต้องพาเขาไปเราต้องจูงไปนะฮะเอาว่าเราจะมีทุกเรื่องราวดีๆที่จักรยานพาเราไปเจอ
ครับ แล้วก็
นะครับมาเล่าให้ฟังกันทุกๆสัปดาห์
อาจจะพากันไปไกลเข้าป่ามุดห้วย ได้แน่นอน เพราะว่าจักรยานเราไม่ได้พูดถึงคราวนี้ในปีใหม่นี้นะครับ
ครับ
เราไม่ได้พูดถึงในมิติของจักรยาน แคบๆบางเรื่องเราจะพูดถึงทุกเรื่องที่จักรยานพาเราไปได้
ครับ อืม
ครับ
ครับ
คุณโจ้ก็มีความใฝ่ฝันที่จะไปขี่จักรยานรอบโลกอยู่ เห็นบ่นๆใน Facebook บอกไม่รู้ยังไงอยากเอาไปแตะขอบฟ้า
ตอนนี้ไปไม่ได้อะ ไปไหนไม่ได้เลยแต่พ้นกรุงเทพไปก็เก่งแล้ว
ฮะ
นะครับเมื่อกี้พี่กั้ง เท้าความไปถึงนิดนึงว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นรายการที่เคยอยู่ใน พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คืออยู่บนเพจนะครับอย่าง Bike in the City เนี่ยเป็นเพจบน
เพจ ครับ
Facebook เป็น ช่องทางในการสื่อสารสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการขี่จักรยานการใช้จักรยานเพื่อการเดินทางในเมือง
ครับ
นะครับ
ในเมืองเน้น
ในเน้นๆก็คือการใช้จักรยานแทนรถยนต์นั่นแหละเพื่อที่จะไปทำภารกิจอะไรต่างๆก็อยู่บนเพจมาน่าจะ3ปี
ครับ ครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดก็ search ใน Facebook Bike in the City
ครับ ครับเดี๋ยวเรามีลิงก์ให้ข้างล่างนะฮะลองคลิกเข้าไปแล้วก็กดไลค์
นะครับ ครับ
ไว้เป็นเพื่อนกันนะติดตามกัน
ครับ ดังนั้นจริงๆถ้า
นะครับ
scroll ย้อนดูลึกๆจะมีสาระมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับคุณโจ้จะเป็นคนที่จะรวบรวมสิ่งต่างๆมุมมองและวิธีการมี
ครับ
รายละเอียดของการปั่นจักรยานอย่างไรให้ปลอดภัยนะมีวิธีการปั่นจักรยานมีเทคนิคอะไรอยู่ในนั้นเต็มเลย
ใช่
นะครับแต่ต้องใช้เวลา scroll หน่อยนะ3ปีที่ผ่านมาก็โจ้ก็โพสต์วันละประมาณ 5-6 โพสต์นะฮะ
ไม่ใช่แค่มี ไม่ใช่มีแค่เรื่องของภาพเรื่องของเนื้อหาสาระต่างๆที่ผ่านคอนเทนต์โพสต์ต่างๆยังมีไลฟ์ที่เราเคยทำ
อีก
ที่เราหยุดกันไปช่วงหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็กลับมากันอยู่บนทั้งวิทยุทั้งสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะที่คุณติดตามอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นการกลับมาในอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่า เนื้อหาสาระยังคงเป็นเรื่องราวที่จักรยานเนี่ยพาเราไปเจอ
พาเราไปเจอเหมาะนะครับกับช่วง โควิดนี้ จำได้ไหมครับว่าตอนซีซั่น1ของโควิด
เมื่อต้นปีที่แล้ว
คล้ายๆอย่างเงี้ยภาพจำนะเราก็ใช้จักรยานเนี่ยมีบทบาทมาก
ครับ
ในการเพราะว่าเราจะเลี่ยงการเดินทางด้วยขนส่งมวลชนสาธารณะ
ครับ
เนื่องจากปัญหาที่เราไม่แน่ใจกับเรื่องของโควิด
การ
จักรยานก็จะมีบทบาทเยอะมากปีที่แล้วเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเชื่อไหมครับว่า จักรยานที่ใช้งานในบ้านปกติเนี่ยขายดีนะครับ ขายดีนะครับคุยกับพี่ เอเราเนี่ย
ครับ
แกบอกโอ้ปีที่แล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ย
พี่เอซึ่งเป็นเพื่อนเราแล้วก็ทำร้านจักรยาน
จักรยาน เพื่อนเรา ใช่
ทำการตลาดอยู่ร้านจักรยาน
ขายดี
ครับ
ก็เป็นเพราะนั่นนะฮะว่าทุกคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยแทนที่จะเสี่ยงขึ้นรถ สองแถวหรือนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ต้องเป็นตัวแนบชิดกัน
ครับ
ขี่จักรยานไปซื้อกับข้าวดูจะปลอดภัยกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นพอมาโควิดซีซั่น2เราก็มองว่า จักรยานก็น่าจะกลับมามีบทบาท เข้มข้นอีกครั้งหนึ่งในการที่จะเป็นยานพาหนะไม่ใช่แค่ เรื่องการลดพลังงานหรือ ในเรื่องของสันทนาการอย่างเดียวแล้วแต่เป็นเรื่องของการทำให้สุขภาวะและก็ความปลอดภัยในการ ใช้ชีวิตในช่วง เรียกว่าไง
ช่วงเนี้ย
ช่วงที่เราต้องระมัดระวังกับ
ฮะ
โรคติดเชื้อเหล่านี้นะฮะทางเดินหายใจเหล่านี้เนี่ย ทำได้ดีขึ้นเพราะเราป้องกันตัวเองได้ดีขึ้นและที่สำคัญคือช่วยในเรื่องของ การบริหารร่างกายออกกำลังกายสุขภาพปอดหายใจนะฮะซึ่ง หลายๆท่านที่ไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายแค่จริงๆปั่นจักรยานไปซื้อของปากซอยสัก 2-3 กิโลไปกลับเนี่ย
ครับ
นะได้มาละ15นาที20นาที ชดเชยการ ออกไปวิ่งออกไปอะไรได้ดีทีเดียวแล้วก็ จะช่วยมากในเรื่องของการไม่ต้องกระแทกมากบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่อง
เข่า
เข่าเรื่องอะไรต่างๆจักรยานจะเบากว่า นะ ซึ่งเหล่านี้ครับเราจะพูดคุยกันในหลายๆมิติว่าจักรยานพาเราไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ
นะก็ยังไม่รู้จะไกลแค่ไหนก็เอาว่าติดตามกันแล้วกันนะครับ
ไกลไกลมากเราหวังจะอยู่นานๆ
ฮะคิดว่าน่าจะคุยไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าท่านผู้สนับสนุนก็อย่าลืมนะครับ
ครับ เพื่อให้เราอยู่ด้วยกันสร้างความสุขกันได้นานๆนะฮะถ้าอยากเชียร์กันยังไงก็กิ้งก้างกันมา
ฮะ ใช่เลยครับได้เลยครับตอนนี้แบนเนอร์ยังโล่งนะครับ
ทักทายกันมาได้ รายการเราวันนี้นอกจากติดตามกันได้ทาง FM 101 แล้วนะครับเราก็ยังติดตามผ่านโซเชียลมีเดียหลายๆช่องทางอย่าง Facebook ของ Bike in the City YouTube ของ Bike in the City
ครับ
Facebook ของทาง FM 101 เอง
ครับ
YouTube ของ FM 101 เองอันนี้ก็
แล้ว
5 ช่องทางหลักๆแล้วนะ
พวกนั้นมีได้ไหมด้วยไหมครับ
อะไรครับ
ผมชอบฟังไอ้พวก
TikTok อะครับ
ไม่ใช่ <laughs> พวกพอดแคสต์อะไรพวกเนี้ยเวลา
อ๋อ ก็พอดแคสต์ของ Bike in the City เช่นเดียวกัน
มีหมดในทุกค่ายนะครับ
นะครับเอาว่าเขามีอะไรเนี่ยเราก็จะมีให้หมดแหละ ก็เอาว่า
ใส่เข้าไปให้หมด
คุณสามารถติดตามได้แต่ว่าหลักๆก็อยากให้ติดตามกันที่ FM 101 นี่เป็นหลักกันก่อนทุกๆวันเสาร์แบบนี้แหละประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เราจะสร้างความสุขกันผ่านเรื่องราวที่จักรยานพาเราไปเจอ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับทีนี้ วันนี้เป็นวันแรกที่เรา เจอคุณผู้ฟังทาง FM 101 เราก็อยากแบบให้คุณผู้ฟังที่อยู่บน FM 101 ซึ่งอาจจะยังต้องถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่
ครับ
เพราะว่าจริงๆ FM 101 เป็น ช่องข่าวที่เป็นข่าวสารสาระเกี่ยวกับเรื่องทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมซะเป็นส่วนมาก
โอ้โห นี่ดูเราจะไร้สาระที่สุดในคลื่นเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ผมว่าถ้าณนาทีนี้นะ เราอยู่อันดับหนึ่ง
เกรงใจเกรงใจ
ผมก็สงสัยว่า คุณรัชพลซึ่งเป็นผู้บริหารของ101 ตอนนี้เนี่ยท่านนึกอะไรแต่ท่านก็
ครับผมจะพยายาม
คือด้วยความที่คอนเซปต์ของเราอย่างที่พี่ก้างว่าไงว่า คือเราอ่ะคงไม่ใช่รายการจักรยานจ๋าเราคงจะไม่ใช่แบบเฮ้ยจักรยานคันนี้แฮนด์อย่างนี้ดียังไงล้ออย่างนี้ดียังไงตัวถังอย่างนี้ดียังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แองเจิลคันนี้ดียังไงอันนี้ไม่ใช่
อืม
เราคงไม่ได้ไปเนื้อหาสาระในออกแนวนั้นคือไม่ได้ไปเรื่องของ ประสิทธิภาพของจักรยานอะไรเนี่ยอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ
ไม่ได้ ถ้า มีแทรกพอเป็นน้ำจิ้ม
แต่ว่าไม่ใช่เนื้อหาหลักแต่เนื้อหาหลักของเราที่เรานำเสนอกับทาง
ฮะ
FM 101 ก็คือเราอยาก ให้จักรยานเนี่ยพาเราไปเจอเรื่องต่างๆที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
และสำคัญที่สุดคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเราคือทำยังไงให้วิถีชีวิต
ครับ
ของคนเราเนี่ยกับจักรยานเนี่ยมันคลุกเข้าไปด้วยกันแล้วก็เนียนนะแล้วก็เห็นแรงบันดาลใจ
อ่า อ่า อ่า
โจก็ได้แรงบันดาลใจจากหลายๆประเทศนะว่าวิถีชีวิตของเขา
ครับ มันดีจังเลยอ่ะ
มันเขาเรียกว่าอะไรมันคลุกรวมกันกับจักรยานแล้วมันดีจังเลย
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยฮะผมว่ามันเป็นอนาคตที่เรามองว่า มันน่า
มันน่าจะไปนะมันน่าจะดีกับโลกที่เราเจอกันอยู่ในทุกวันนี้
จะไปได้ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะแต่ทีนี้อ่ะพอเป็นพื้นที่ใหม่เราสองคนก็คงจะเป็นหน้าใหม่เสียงใหม่ นะครับผมอาจจะแวบๆไปผ่านรายการคุณรัชพลมาบ้างแต่ว่า ก็คงไม่ได้ เจอกันจนคุ้นหน้าคุ้นตาแต่เอาว่าจากนี้ไปทุกๆวันเสาร์เนี่ย
ครับ เจอกัน
บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปหลังข่าวเนี่ยเราก็จะเริ่มเจอกันเป็นประจำ การจะมาพูดคุยกันอย่างนี้คนก็สงสัยอ้าวสองคนนี้ใครวะ ทำไมมันถึงมาคุยเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วฉันจะเชื่ออะไรมันได้ไหม
เออ เออ
อยากให้พี่กั้งโชว์เครดิตตัวเองสักนิดนึง
ที่มีนิดเดียวเนี่ย
<laughs> เป็นใครอะไรมาจากไหนยังไงแนะนำคุณผู้ฟังสักนิดนึงฮะ
ก็ ครับคือถ้า search คำว่าพงศธรละเอียดอ่อนนะครับ
โอ้โหครับ
ครับ
<laughs> คดีโน้นคดีนี้
ไม่ใช่ ก็จะพอจะเจอ อะไรที่ผมทำไว้อยู่พอสมควรนะฮะ
อ่าครับ
สิ่งหนึ่งถ้าเอาว่าพูดกับวงการจากคือผม โดยสายอาชีพแล้วกันถ้าพูดโดยสายอาชีพ
ครับ
ผมเป็น นักออกแบบ นะนักออกแบบ
อืมยังใช้คำนี้ได้อยู่นะ
ผมชอบคำนี้นะเพราะว่าคำว่าออกแบบเนี่ย
อ่าฮะ
มันดูแบบว่า หุ่นดี
ไม่ใช่นั่นนางแบบ
อ๋อ
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้แต่ว่าปีใหม่ <laughs> ปีใหม่มีลูกเล่นเยอะนะเออ
คือคำว่าออกแบบเนี่ยผมมองว่า มันใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต
ครับ
แต่ว่าเด็กๆอ่ะ คุณโจจำหนังเรื่อง O Negative นะ
โอเนกาทีฟอ๋อทาทายังทาทายังชาคริตแย้มนาม
โอ ทาทายัง ชื่อภาษาไทยเขาว่าอะไรนะ
รักออกแบบไม่ได้ อ่า
ซึ่งคำว่าออกแบบนะสำหรับผม มันกินความกว้างและลึกคือได้ตั้งแต่ออกแบบถ้าโดยที่ทำมาส่วนใหญ่ก็ออกแบบผลิตภัณฑ์
ครับ
ออกแบบตราสินค้าออกแบบกลยุทธ์ของธุรกิจออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบบริการ
อืม
ทุกวันนี้เริ่มมีการขยายสยายผมออกแบบวิถีชีวิตออกแบบสุขภาวะ ซึ่งเหล่านี้ครับมันทำให้เรามองว่าคำว่างานออกแบบเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้หลากหลาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญอันหนึ่งที่ ที่ออกแบบก็ในวงการจักรยานก็ Angel Bike คันนี้นะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะเป็น
นี่ถ้าคุณผู้ฟังที่ดูอยู่ทาง Facebook จะเห็นนะฮะแต่ว่าทางวิทยุเรามีจักรยานคันหนึ่ง
ครับ ก็ไป search ดูได้ครับ ANGL Bike จะพบเรื่องราวของจักรยานเมืองที่ดีไซน์มาเพื่อคนเมืองกรุงเทพ
ครับ
จากความต้องการหลายๆอย่างนะเล่าแล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาชั่วโมงหนึ่งเปล่าๆ <laughs> ก็เอาลองไปหารายละเอียดดูนะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นงานในทีมของ ที่บริษัทด้วยแล้วก็
เป็น masterpiece นะของพี่นะชีวิตนี้นะ
ครับก็อันหนึ่งต้องให้เครดิตทีมด้วยครับก็คือทั้งทีมเนี่ยช่วยกันผมก็เป็นคน
ออกแบบจักรยานน่าใช้ทีเดียว ครับ
input ข้อมูลแล้วก็สร้างเป็น lead เป็น team leader แต่ว่าในขณะเดียวกันทุกคนก็ช่วยกันนะแล้วรวมถึง คนที่ เรียกว่าอะไรในยุคนั้นยังไม่มีคำว่า VC นะจะเป็นคำว่ามาระดมทุนร่วมกัน
Venture Capital
แต่คนรักจักรยานนะเป็น
อ๋อ อ่าฮะ
Bike Lover Capital
ครับ อ๋อ
นะฮะ แล้วก็สร้างจักรยาน Angel Bike นี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อเป้าหมายตรงกันก็คืออยากจะให้ กรุงเทพเราหรือเมืองไทยหรือคนไทยเรา มีสิ่งที่ดีงามที่จะใช้ในการปั่นในเมืองที่เหมาะสม เพราะว่าหลาย ๆ จักรยานที่ใช้ในกรุงเทพจะไม่ค่อยมีความเหมาะสมและความปลอดภัย ซึ่งเดี๋ยวจะคุยเรื่องราวพวกนี้กันต่อว่าทำไมเพราะอะไรยังไง
อืม ครับ
นะครับ และอื่น ๆ ส่วนตัวผมก็เป็นที่ปรึกษาถ้าณวันนี้นะหลัก ๆ ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรธุรกิจ ภาครัฐเอกชนในการทำเรื่องการใช้กลยุทธ์ในด้านการออกแบบในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็น สินค้าบริการธุรกิจ ชีวิตอะไรต่างๆ อีกมากมาย แล้วก็สอนหนังสือในมหาลัยต่างๆ ในวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของงานออกแบบ
อืม
หลากหลาย
ไม่ใช่คนไก่กานะนี่
ฮะ ก็พอมีอะไรทำอยู่บ้าง
<laughs> ไม่บ้างอ่ะ เยอะมาก คนอะไร
ขนมปั งก็ช่วยภรรยาทำขนมปังอยู่ครับ
วัน วันวันหนึ่งของคุณพงศธรเขามี48ชั่วโมงครับ
ครับ
เยอะมากครับ
ถ้าไปดูใน Facebook ผมก็จะเห็นแต่ รูปอาหาร
<laughs> ช่วงนี้กำลังไปทางการเป็นเชฟ
ลงลึกกำลังลงลึก
อ่า
ผมเดี๋ยวเราจะพูดว่าจักรยานพาไปเจออะไรเรื่องอาหารนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ พอยิ่งสัมผัสลึกยิ่งแบบ
คุยกันได้ยาวอ่ะคุยกันได้ยาว
โอ้โห ความผูกพันระหว่าง มนุษย์เรากับอาหารเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะมันมีความลึกซึ้งและก็ละเอียดอ่อนครับ
อืม เห็นไหม มุมที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยเยอะเยอะเพราะว่าคนนี้เขาเยอะ
ฮะ โจ้ก็ไม่ใช่น้อยครับไหนขอ
เรื่อง
ทราบประวัติยาวๆหน่อย
เรื่องดีๆน้อยเรื่องดีๆน้อยแต่เรื่องเร็วๆเยอะ <laughs> จริงๆก็ผมกับพี่กั้งเนี่ยเจอกันก็ด้วยผลงานของพี่กั้งนี่แหละเพราะว่าพี่กั้งออกแบบจักรยานมาให้คนกรุงเทพใช้ ผมเองเป็นคน เรียกว่าใช้จักรยานในชีวิตประจำวันพี่กั้งทำจักรยานขายผมก็เป็นลูกค้าก็อยากได้รถดีๆที่แบบว่าเอาไว้ขี่ในกรุงเทพก็อ่ะอุดหนุนเป็นลูกค้ากันซื้อรถพี่กั้งไปใช้แล้วก็
ครับ ครับ อุดหนุนไป ลูกค้า เบาๆฮะ7-8 คันเอง
ใช่ตอนนี้เยอะขนาดนั้น เยอะกว่าคนออกแบบอ่ะ
ไม่ซื้อข้อพิสูจน์ว่าของมันดีจริง
ของมันดีของมันดีของมันดีจริง
ซื้อไปคันแรกปรากฏว่าเหมือนโดนยาสั่งครับ
ต้องมีอีกมันเรียกเพื่อน
โอ้ เหมือนไปกินแบบบะหมี่แล้วมันอร่อยมากน้องขออีกชามเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลไปเบิ้ลมาตอนนี้มีมากกว่าผมแล้ว
เป็นคนที่มีจักรยานมากกว่าคนออกแบบจักรยานของคนออกแบบมากกว่าคนออกแบบก็เนี่ยได้รู้จักกัน ก็ขี่จักรยานกันมาพักหนึ่งก็เริ่มสุขสน ก็ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันมาน่าจะนี่ปีนี้ ปีที่9แล้วนะ
โอ้นับได้เลยนะร่วม10ปี
โอ้นานๆนานๆก็ขี่กันมานานพอสมควรทีเดียว
อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะว่าใช้แล้ว
มันดีจริงๆนะ
มันดีจริงๆ
มันดีจริงๆแล้วพอ เราเป็นแค่ผู้ใช้ก็เริ่มรู้สึกว่าพอมันดีเนี่ยเราก็อยากชวนให้คนอื่น ลองใช้ชีวิตแบบเราดูบ้างมันก็เริ่มซุกซนกันเริ่มทำเพจร่วมกันเพจ Bike in the City เพจ Life in the City เพื่อที่จะเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปเล่าผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย
ครับ
นะครับแต่ว่าหลักๆจริงๆผมทำงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มาโผล่รายการพี่โก้บ้างรายการMoney
ครับ
Makeover ที่คุยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ด้วยสถานะของการทำงานอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งก็เป็นองค์กรที่ ถ้าเกี่ยวกับจักรยานเนี่ยต้องแอบชื่นชมนิดนึงเพราะว่า องค์กรที่สามารถสนับสนุนให้บุคลากรของตัวเองใช้จักรยานในการเดินทางได้เนี่ย มีน้อยนะ ผมเชื่อว่าใน
แต่ผมว่าคุณโจ้ก็เป็น กำลังสำคัญในการผลักดันในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมเห็นว่าเป็นประธาน
แต่ก็ พยายาม
ชมรม
ชมรมอาบน้ำกลางวัน
ไม่ใช่ จักรยาน
<laughs>
อะไรของตลาดหลักทรัพย์ด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็ด้วยความที่เขาสนับสนุนให้มันมีได้ เขาอยากให้ บุคลากรของเขามีความเรียกว่าอะไรเป็นมนุษย์กรีนใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นการมาขี่จักรยานมันก็เป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นเขาก็สนับสนุนให้สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ซึ่งแน่นอนมันก็จะต้องเติมสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้กับตัวอาคารตัวสำนักงานอยู่พอสมควร
ใช่ ที่จอดที่อาบน้ำ งั้นถ้าใครไปตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วไม่อยากขับรถไปนะเบื่อรถติดรัชดาภิเษกขี่จักรยานไป
ครับ ครับ ขี่จักรยานไปก็ได้จริงๆไปตลาดหลักทรัพย์ไม่ควรต้องขับรถไปเพราะว่าเรามีรถไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆรถใต้ดิน
ครับ ใช่
สถานีศูนย์วัฒนธรรมนะฮะขี่จักรยานไปเนี่ยได้แน่ๆ
ครับ
นะครับ
มีที่จอดให้ที่อาบน้ำอาจจะเดินออกไปสักนิดนึงแล้วตรงไปอีกหน่อย
ไม่นะ <laughs> ไม่ต้องออกไปสิ
อ๋อ
ในตึกมี
อ๋อในตึกมี
ในตึกมีจะเดินออกไปไหน
ผมนึกว่าต้องย่านนั้น
ถ้าพี่เดินออกไปเพื่อจะไปอาบตรงที่พี่ว่าเนี่ยเหงื่อมันจะเยอะก่อนไกลอยู่นะ
อ๋อมันไกลอยู่นะ โอเคโอเคอาบในตึกได้เลย
<laughs> เนี่ย <laughs> ใช่ใช่เลยที่จอดจักรยานไปมีห้องอาบน้ำใช้บริการได้แต่ว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ก็อาจจะ
โอ้
มีการตรวจเข้มกันสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บกัน
ครับ เพราะว่าถือเป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทยนะครับตลาดหลักทรัพย์
นิดนึงนิดนึง ครับ ก็เนี่ยแหละพอให้ได้รู้กันว่าเราสองคนก็เป็นเรียกว่า เป็นคนที่คลุกคลีตีมงอยู่ในแวดวงการใช้จักรยานการใช้ชีวิต ด้วยจักรยานแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีจักรยานเข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
กินเที่ยว
โอ้สารพัด
เศรษฐกิจทุกอย่าง ก็จริงๆแต่ออกตัวก่อนว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะเป็นแบบโอ้โหผู้เชี่ยวชาญในทุกๆเรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นอีก part หนึ่งที่เราจะมาฝากกัน ใน รายการเป็นประจำก็คือนอกจากเราสองคนจะคุยกันแล้วเราก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์
มาแจม
มีผู้ที่เราเคารพรักที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องในแวดวงนี้ในมุมต่างๆมาร่วมพูดคุยกันเป็นระยะระยะก็คอยติดตามกัน
เบรกแรกวันนี้ก็เหมือนกับ สารบัญนะโอเวอร์วิวว่าทุกท่านจะได้ฟังอะไรต่อไปได้พูดคุยกันในเรื่องราวอะไรต่อไป
ครับ ครับ
คือ ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า สิ่งที่เราทำกันมาเนี่ย คืออย่างน้อยๆเนี่ยความเชื่อมั่นนี้เกิดจากเพราะว่าเราได้กับตัวเอง และเรารู้สึกว่าทั้งความ มีสุขภาพความสุขในการใช้ชีวิตอะไรต่างๆปัญหาหลายๆอย่างที่คนเมืองบ่นกันงึมงำงึมงำเบื่อเดินทางรถติด
เขา
พวกเราไม่ค่อยเคยเจอกันเลยนะครับ
ไม่เห็นเขาเบื่องึมงำ
เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยซึ่ง พวกเนี้ยครับ
คือจะบอกว่าคนจักรยานน่ะไม่ค่อยบ่นเรื่องรถติดแล้วนะ
ใช่ผมก็จะพูดคำเดิมอยู่เสมอว่ามีแต่รถเท่านั้นที่ติดมันถึงชื่อว่ารถติด
ใช่ไหม
มันไม่มีจักรยานติดนะ
ถ้า เราไม่ใช้รถสักอย่างมันก็ไม่ติดแล้ว
ก็ไม่ติด ถูกแล้วเนี่ยวิธีแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวไม่ต้องลงทุนแบบสร้างทางด่วน หลายหมื่นล้าน
เอาแต่แบบบ้านฉันอยู่รามอินทราจะเข้ามาทำงานรัชดา
ฮะ
มันจะไหวได้ยังไงอ่ะ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดคุยเดี๋ยวเรารอคุยลึกๆเราจะพูดมีเรื่องนึงที่เราจะพูด มากๆเลยคือ มายาคติเรื่องระยะทาง
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยเราเคยพูดกันไปหลายทีแล้ว
อ่า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมี ภาพในหัวเกี่ยวกับระยะทางเนี่ย
อืม
นะครับ แต่ผมว่าวิธีลบมายาคติเหล่านี้ง่ายนิดเดียวฮะใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ก็คือจับวัดระยะเรายังมี GPS ในโทรศัพท์มีอะไรหมดใช่ไหม
อ่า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 
จับวัดระยะเนี่ยฮะแล้วก็เอาตัวเลขความเป็นจริง มาดูกัน
มาดูกัน
เราจะเห็นเลยว่า รามอินทรามารามคำแหงเนี่ยจริงๆแล้วมันครึ่งรอบสกายเลนเอง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ฟังอาจจะไม่รู้จักสกายเลนคือสนามจักรยาน
เจริญสุขมงคลจิตครับ
ซึ่งอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ
นะฮะรอบหนึ่งจริงๆเขา23 กิโล
23 กิโล
เอาจริงๆรามอินทราเข้ามาพระราม9เนี่ยครึ่งเดียวของสนามเอง
ประมาณ10 กว่ากิโล
เออไม่ได้ไกลเลย
ไม่ได้ไกล
มันเป็นมายาคติอย่างที่พี่กั้งว่ามายาคติเรื่อง
หลาย
ระยะทาง
คนไปออกกำลังกายที่สนามเจริญสุขมงคลจิต
ครับ
ปั่น3 รอบโอ้โหแบบ
สบาย100 โลเกือบ100โล
ชอบสบายสนุกปั่นรามอินทรามารัชดาโอ้ไกล เนี่ยฮะมันเป็นลักษณะแบบนี้คือเหมือนกับเป็น
เออ ครับ
mindset ที่เราอาจจะคุ้นกับการใช้รถบนถนนแล้วมันนาน
อืม
มันเลยรู้สึกว่าไกล
อืม
มันเหมือนเราขับรถไปชลบุรีอ่ะ
ครับ
เราขับชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วเราขับจากรามอินทรามารัชดาก็ชั่วโมงหนึ่ง
เออ
เราก็รู้สึกแบบมันไกลอ่ะ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ไกลเลย
มันไม่ได้ไกลให้เอากิโลเมตรเป็นตัวตั้ง
มุมคำว่ามายาคติที่พี่ก้างว่านี่มันก็ไม่ได้มีมายาคติแค่เรื่องของระยะทางเนาะมายาคติเรื่องของเวลาเรื่องของอากาศที่ร้อนที่บางทีคนที่ไม่ได้ขี่จักรยานก็อาจจะเข้าใจไปเองว่าการขี่จักรยานมันต้องผจญกับอากาศร้อนมันไม่น่าจะไหวระยะทางที่ไกลมันไม่น่าจะขี่ได้ซึ่งเอาเข้าจริงก็ใช้คำอย่างที่พี่ก้างว่าก็คือเป็นมายาคติที่สามารถ
ใช่ ใช่ ลบได้ครับพวกนี้ ลบได้
ลบไปถ้าเข้าใจสมัย
ลบได้ แต่ต้องมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะ กดปุ่ม
ใช่ไหมใช่ไหม
delete มันก็ไม่หายนะฮะมันต้องค่อยๆค่อยๆปรับ
อ่า อ่า
เหมือนคล้ายๆปรับทัศนคติ ต้องค่อยๆเอาเรียกตัวเข้ามาแล้วก็ปรับทัศนคติ
อ่าไม่ ไม่ยุ่งกับเขาอีก ไม่มีแล้วช่วงนี้
เพราะฉะนั้นปรับได้เชื่อครับเพราะว่า
อ่า
เราก็ปรับกันแล้วแล้วก็เพื่อนๆอะไรหลายๆคนแล้วก็ชวน
มันเลยมาเข้าซีนไงโอ้โหนี่เหมือนเขียนสคริปต์กันเอาไว้เพราะจริงๆเบรกนี้เราแนะนำตัวกันไปเรียบร้อยทีนี้เบรกหน้ากลับมาเนี่ยเราจะพาให้คุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่เคยอยู่ในโลกแบบเดียวกับที่เราอยู่
ครับ ครับ
โลกที่มีความสุขลักษณะนี้และก็มีมายาคติแบบที่ว่าเนี่ยมาเริ่มทำความรู้จักกับ โลกในมุมที่เราอยากให้ได้เจอ
ครับ
คือบางคนก็อย่างแรกเลยสงสัยคือมีความ คับข้องใจอยู่แน่ๆว่าอ้าวคุณขี่จักรยานกันน่ะแล้วฉันไม่เคยขี่เนี่ย ฉันจะต้องยังไงบ้างอ่ะถ้าฉันอยากจะลองขี่
ได้เลยครับเรา
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง ใน day one สำหรับการที่คิดจะเริ่มต้นว่าฉันจะขี่จักรยานบ้างมันควรจะทำอะไรบ้าง เบรกหน้าเดี๋ยวพี่ก้างมา
ครับ ได้เลยครับมาช่วยกัน
ช่วยกันปรับทัศนคติ
ได้ครับ จริงๆทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของมุมมอง
<laughs> ครับ
นะแล้วก็ ความเป็นจริงที่เราจะต้อง พูดกันในสิ่งที่
อืม
วัดได้จริงๆนะแล้วเราจะเห็นภาพว่าอ๋อบางเรื่องจริงเราก็มันเป็นมุมมองนะ
อืม ครับ
ครับบางเรื่องมันก็เป็นความเป็นจริงซึ่งเราก็จะแยกแยะอย่างเงี้ยชัดเจนแล้วทุกท่านก็จะได้เห็นกระบวนการแล้วก็
อ่ะ
รู้วิธีการที่จะเริ่มขี่จักรยานในเมืองว่าจะต้องเริ่มยังไงทำยังไงแล้วเดี๋ยวพบกันครับ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามว่าเราจะเริ่มต้นกันยังไงสักครู่ครับ
จักรยานไปแห่งไหนได้ตามใจในโลกกว้าง ปั่นไปได้ทุกทางขาสองข้างพาเราไป